ฝนจะตกแล้ว
เอ้าปาดคนงามมาจากทางไหนนี่
เอ้า
เอ้า ปาดบ่ได้พี่พี่น้อง
ปาด
สาวคาวบอยคือผู้งามแท้
ข่อยว่าข่อยสิมาจอบผู้เดียวเจ้าคือมา
อ้าวพ่อพี่น้องจำคุณหมอได้บ่มื้อนี้คุณหมอเราเป็นสาวคาวบอยเด้ เบิ่งว่าเลาสิล่อข่อยมากินหยังมื้อนี้เพราะว่าเราบอกว่ามามามากินข้าวเพิ่นว่าเราบ่ทันบอกว่ามาหยังเด้นี่
เออ บ่เอาตำบักหุ่งมาล่อ
โอ้ตำบักหุ่งมาล่อเอาสาวคาวบอยมื้อนี้จะสิพาข่อยไปไส
เอาเฮาจอบอยู่ประจำเนาะไปเบิ่ง
เขาไปเบิ่งว่าจอบหยังสาวคาวบอยแล้วสิพาข่อยเข้าป่าเอา
ไปเข้าป่า เข้าป่า
เชิญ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 ท่านผู้ชมไปเบิ่ง
โอเค ตามมาเลยค่ะ
โอเค ตามตามสาวคาวบอยไปพุ่นป้าดเพิ่นคือผู้งามแต่สาวคาวบอยเบิ่งบุ๊เพิ่นฮะ
มาก่อนนะ เดี๋ยวเบิ่งสะก่อนเพื่อนบ้านเขามีบ่
พ่อแม่พี่น้องอันนี่แหละเนาะเขาเจ้า
ย่านเขาฮ้อง ย่านเขาฮ้องตำรวจมา
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เลาะเบิ่งเด้อ
นี่ล่ะคนเฮาเขาเจ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มือใหม่เขาป่าเพิ่นเด้อ
เออเอาไม้ไปนำ โอ้ก็ย้อน
เข้า เข้าไปนี่เสียบเสียบเสียบ
เออ ไปเบิ่งไปเบิ่งว่าสาวคาวบอยเราสิพาไปไสพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก่อนอั่นสาวคาวบอยสิพาไปเนาะข้อยสิบอกมื้อนี้ข่อยกับสาวคาวบอยบ่ได้นัดกันพ่อแม่พี่น้อง ใส่เสื้อมาตรงกันเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่งพ่อพี่น้องมามาหันมาเพิ่น
อืม
เบิ่งแน่ <laughs> ใส่เสื้อพ่อพี่น้องเบิ่งแน่
เออ
เพิ่นบู๊เอาข่อยก็ลืมเอิ้นลูกข่อยไว้พี่น้องเบิ่ง
ตลก ตลกเด้เนาะพากันใส่เสื้อ
ลูกข่อยก็มาเบิ่งลูกข่อยก็เสื้อขาวเบิ่งพ่อพี่น้องเพิ่น
เออ
ไลชา come over here
ตลกเด้เนาะเราใส่เสื้อคือกัน
พ่อพี่น้องอันนี้ความจริงบ่ได้นัดกันอีหลีบ่ได้นัดกัน
เปิดประตูออกมา
เออ
จ๊ะเอ๋ว่าซั่น
ฮายจ๊ะเอ๋ ใครหล่อจังเลยพ่อพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น
ออกลายมาเลย
ใส่เสื้อขาวคือกันเลยพุ่น
ออกลายให้เห็น ไปสิพาไปออกลาย
ออกลายหยังล่ะไปไปเดี๋ยว
ไปไปสิพาไปออกลายมามามา
เดี๋ยวคนงามเขาสิพาไปออกลายไปไป
มามา
เอามันหยังล่ะคือเอาไม้เคี่ยวไปแล้วเอาไปหยังหั่น
มามาเร็วๆสิพาเห็น
ว้ายพ่อพี่น้อง
จะเห็นบ่นี่มันออกแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง ว้าว
เห็นบ่นี่มันออกแล้วดิ
พ่อแม่พี่น้อง
ลองขุดลงไปลึกๆ
ออกแล้วออกแล้ว คอยเว้าแห้งบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
อย่าเว้าแรง
ป้าวเห็นยังเห็นยัง
เดี๋ยวเขาอั่น เขาสิ้วีค้อนมาใส่
โอ ยเบิ่งนี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่นี่ นี่มันหากมันอยู่นี่แหม
หน่อไม้อเมริกาพ่อแม่พี่น้องว้ายว้ายนั่นนั่นนั่นหน่อหนึ่ง
นี่มันออกแล้วมันกำลังออกมาเต็มมัน
พ่อแม่พี่น้องออกแล้วนี่นี่
เต็มเลยแหม
ว้าย โอ้ยขอบคุณเนาะขอบคุณสาวคาวบอยเราพามาโอ้ยฮักเอาได้บ่ฮักเอาเลยบ่นี่
เออ อย่าเพิ่งหัก
โอ้ย มันว่า
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจั่งมาหัก
เอออาทิตย์หน้าข้อยสิมาเอาพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องเห็นว่ามันลามออกมาไกลเบิ่งแน่
เออ
โอ้ย
มัน มันลามไปทั่วทีปทั่วแดน
เออพุ่นพุ่นพ่อพี่น้องข่อยเห็นอยู่โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ขึ้นเต็มเลยสามสี่หน่อเอาไม้เคี่ยวไปแต่ง
พู้นพู้น ไปพู้นพู้นก็ออก
พุ่นพุ่น เอาไม้เคี่ยวสองอันนั้นเพิ่นเบิ่งนำ
นี่นี่อันนี้มันกำลังสิออกมานี่
ปาดพ่อแม่พี่น้องมึงมึง
มันกำลังขุดขึ้น
โอ้
ขุดขึ้นขุดขึ้นแล้ว
ย อีกสามสี่มื้อข่อยสิมาเอาไหม
เออ
ว้ายพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเบิ่งแน่
อืม
เดี๋ยวข่อยสิมาเก็บโอ้ยขอบคุณในหลายสาวคาวบอย
นี่
โอ้ยเห็นบ่พ่อพี่น้อง
เห็นบ่มันขึ้นพู้นเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่งมึงเนี่ยพ่อพี่น้องเห็นบ่นี่
เออ
โอ้ยอ่อนซ้อนหน่อไม้เด้บัดที่นี่
มันขึ้น
ว้ายพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่ค่ะสามสี่หน่อต่อกันแล้ว
เออมันแตกไปทั้งคุณ
ว้ายเบิ่งได้เห็นเห็นบ่เต็มเลย โอ้ยตายตายอ่อนซ่อนเด้บัดที่นี้ Elisha, do you see bamboo? Yes, can you show them? Yes. มึงลูกชายข่อย Wow, you know bamboo? Say หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ Say หน่อไม้ลูก
หน่อไม้
หาหน่อไม้ครับ
หน่อไม้ครับ
<laughs> บอกแห้งๆเนี่ย
ตาระวังเหยียบ
พุ่นบู๊ยพ่อพี่น้องมึงสาวข้าบ่อยเรามาหาหน่อไม้พุ่นป๊าดพุ่น <laughs> อุ้ยถ้าเจ้าเห็นในป่าเจ้าสิชุดหรือว่าเจ้าสิปล่อยไว้พ่อพี่น้องฮึ
ปล่อยโลดเจ้าสิ
ตอบ ตอบมาเด้อเจ้าสิปล่อยไว้หรือว่าเจ้าสิชุดไปนำเจ้านี่
เจ้าสิตกใจ
อุ้ยบ่ได้เพิ่นอุ้ยบ่
More bamboo.
Yes Say หน่อไม้เบิ่งให้พ่อพี่น้อง
หน่อไม้
พุ่นน่ะแตกออกไปทางพุ่นอันหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ห่างก่อเด้อพ่อพี่น้องบ่มีหนามบ่มีหยัง Yes พ่อพี่น้องลูกชายข่อยเกือบเหยียบอันหน่อไม้เห็นบ่นี่ Can you see this? อันนี้เป็นหน่อไม้ห่างก่อเด้อค่ะบ่มีหนามบ่มีหยังเด้อพ่อพี่น้องบ่คือหน่อไม้บ้านเฮาหาง่ายอุ้ยบ่คิดว่าสิมีหน่อไม้อยู่หลังบ้าน
Right there.
Yes, right there. ป๊าดพ่อแม่พี่น้องหลายหลายมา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 ข่อยสิพามาเบิ่ง
เออ
มามาพามาเบิ่งโอ้ยมามานี่แม่พ่อพี่น้อง
อุ้ย
เห็นบ่นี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 ่
don't don't you you walk on the bamboo Yari Alex your feet what your feet
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายหลาย
อืมมาพี่เจ้
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่
มันขึ้นพุ่น
เต็มเลย
เจ้
ฮะ
นอบัก
ว้ายพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่พวกหมู่เจ้าเห็นบ่นี่เต็มเลยว้ายพ่อแม่พี่น้องนี่อันยาวๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ข่อยสิขอจบไปก่อนเดี๋ยวข่อยสิหักให้หมู่เจ้าเบิ่งอุ้ย
Don't dare.
แยโอเคนะคะในคลิปวิดีโอนี้ Tukta สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนโอ้ยพ่อพี่น้องข่อยคันแขวคุณหลายหลายอันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวข่อยสิไปหักเอาก่อนพ่อพี่น้อง